สวัสดีครับผมกอล์ฟสิทธิ์ฟุตซอลนะผมนะครับวันนี้มาพบกับนะครับ control บอล2เท้าขั้นเทพด้วย Ground Move นะผมนะเพียงแต่ Ground Move วันนี้เป็นของทางด้านฟุตบอลนะผมนะมีคล้ายๆบอล mastery นะผมนะครับผสม technique ต่างๆด้วย9 technique นะผมนะครับจะมี step นะครับ3 6 และ 10นะครับผมนะครับดูนะครับผมนะว่าลักษณะการทำเป็นยังไง นะครับเริ่ม technique แรกเลยเดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับผมนะครับเอาเป็น step 10สูงสุดไปเลยนะครับผมนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับผม นะครับดูฝั่งนี้ได้นะครับผมนะครับครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ เนี่ยครับผมเอาไว้ฝึกนะครับผมนะครับเพื่อ control บอล2เท้านะครับผมให้อยู่กับที่นะครับผมเพื่อสร้างความสัมพันธ์ของ2เท้าผมเวลาใช้เราก็ง่ายๆผมนับแยกเป็น technique ไปนะครับก็แล้วแต่เลยใครจะเลือกกี่ combo นะครับผม ก่อนจะเริ่มเรียนนะผมนะฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสอนตัวต่อๆไปด้วยนะครับผมนะครับฝากกดติดตามผมจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญตัวต่อไปนะครับฝากกดแชร์นะครับผมเพื่อแบ่งปันให้ผู้อื่นได้ทราบเช่นกันนะครับผมนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนของเรานะครับผมนะครับลูกฟุตบอลวิกตอรี่นะครับผมนะครับหรือแม้กระทั่งรองเท้าฟุตซอลเอ็กซิสนะครับผมนะที่ได้มอบผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้ใช้นะครับผม สเต็ปแรกเลยนะผมนะฝึกจาก3สเต็ปก่อนนะผมนะสเต็ปนี้นะผมนะที่ผมดูนะผมนะเด็กญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมชอบฝึกกันมากเลยนะผมสเต็ป3นะผมนะครับดูนะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะ1 2 3นะขึ้นเลย1 2 3นะครับนี่นะครับผม หลายๆคนอาจจะเคยฝึกแบบนี้นะครับผมนะครับ 1นะครับ2 3นะครับ โอเคนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่เคยฝึกมาดูกันช้าๆนะครับผมนะครับเริ่มแรกครับผมนะครับแล้วแต่ขึ้นขวาขึ้นซ้ายก็ได้นะครับผมนะครับเพราะมันต้องฝึกทั้งสองเท้าอยู่แล้วนะครับผมนะครับ สมมุติเราขึ้นขวาก่อนแล้วกันนะครับผมนะขึ้นขวาก็ขึ้นมาหยุดอย่างนี้นะครับผมนะขึ้นมาหยุดนะครับพอหยุดได้ นี่ครับผมขึ้นมาหยุดพอหยุดได้นะครับผมก็เอาด้านหลังนะครับแตะนิดนึงพอแตะนิดนึงแล้วก็ปาดออกมาแค่นี้เองนะครับผมนะครับก็มาขึ้นซ้ายนะครับขึ้นมาหยุดแตะออกปาด นะครับดูด้านหลังนะครับผม นะครับ ขึ้นมาหยุดบอลนะครับพอหยุดบอลนี้แล้วให้อยู่นิ่งที่สุดนะครับพอเราก็แตะนะใช้ด้านหลังแตะนิดนึงแล้วเราก็ปาดออกแค่นี้ครับผมนะพร้อมขึ้นขวาขึ้นมาหยุดแตะปาดออกนะครับขึ้นหยุด แตะ ปาดออก นะครับไม่ยากใช่ไหมครับผม นะครับทีนี้นะครับ มาเริ่มสเต็ป6นะครับผมพอเราได้สเต็ป3แล้วนะครับก็เพิ่มไปอีก3เป็น6ก่อนจะเปลี่ยนได้นะครับผมนะครับก็เพิ่มขึ้นมานะครับผมนะพอ1พอแตะ2 3แล้วนะครับผมครับแตะด้านหลัง2 3แล้วเพิ่มขึ้น4 5 6ก็เป็นแค่นี้ครับแตะเอาเท้าซ้ายแตะขึ้นไปจับนะครับ4นะครับกระแทกด้านหลังมานะครับ5แล้วก็ปาดเหมือนเดิม6นะครับทีนี้กลับมาขึ้นซ้ายบ้างครับ1แตะ2ปาด3กระแทกขึ้นไป4 5นะครับผมกระแทก5 6นะครับผม นะครับลักษณะดูด้านหลังอีกทีนะครับผม นะครับเอาขวาก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับขึ้นซ้ายมั่ง1 2 3 4 5 6เห็นไหมครับ ลักษณะทำไมถึงต้องทำนี้ก็บางทีนะผมนะเราฝึกเนี่ยเวลาเราใช้เราก็สามารถใช้อย่างนี้ได้1 2 3ปาดออกเวลาเคลื่อนออกก็ใช้ลาคอเมต้าออกได้นะผมหรือแม้แต่เราดึงมาปุ๊บแตะกระแทกออกปุ๊บปุ๊บปาดเนี่ยใช่ไหมครับหรือเราปาดลูกนี้ที่เราทำปุ๊บปุ๊บต่อมุกอื่นเคลื่อนออกก็ได้นะผมเวลาเราไปพลิกกับท่าอื่นก็ได้ให้รู้หลักการนะครับผมนะคือหยุดบอลแล้วปาดอย่างนี้นะครับกับการดึงกระแทกหลังนะครับข้างหลังครับเหมือนกันนะครับผมนะครับแค่เปลี่ยนรูปแบบนะครับตอนเริ่มแค่นั้นเองนะครับแต่เวลาฝึกเราฝึกรวมกันไปก่อนนะครับผมนะเวลาใช้ เดี๋ยวก็ไปเลือกใช้ได้นะครับจะเอารูปแบบแรกรูปแบบ2นะครับ step 3แล้วก็อีก3ข้างหลังก็คือเป็น6นะครับต่อมาเป็น10นะครับผมก็เพิ่มเข้ามาแล้วครับผมมาเริ่ม นะครับ step 10ดูนะครับผม1เหมือนเดิมนะครับ2 3 4 5 6พอ6แล้วนะครับขึ้น7 8 9 10นะ7นะครับพอ7แล้วนะครับ มาฝั่งขวาก็ใช้ซ้าย step over นะครับ8เกอร์9 inside outside เป็น10ก็จบแล้วนะครับผมนะครับดูด้านหลังนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหมครับผมก็มันก็จะมีหลายๆ technique รวมกันนะผมเวลาฝึกนะเพื่อสร้างความสัมพันธ์ต่อเท้าสามารถมันก็ทำให้เราฝึก เวลาเข้าหาคู่สู้เนี่ย combo ได้นะผมและจะออกตอนไหนก็ได้นะผมจะช่วยออกตอนไหนก็ได้นะผมดูซ้ายครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหมครับผมนะครับเดี๋ยวผมทำต่อเนื่องเร็วๆให้ดูนิดนึงนะครับผมนะครับครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับผม ดู1 2 3 4 5เห็นไหมครับผมนะครับมันก็จะเป็นคอมโบแบบนี้นะครับผมนะครับ ก็ยังไงก็ลองเอาไปฝึกใช้กันดูนะครับเพื่อเพิ่มความสัมพันธ์ของสองเท้านะครับผมนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับผมนะครับ control สองเท้าขั้นเทพด้วย Ground Move นะครับผมสวัสดีครับ